พี่แบงค์พี่แบงค์พอเขาพอได้พี่ป๊บจะโกงเฮ้ยเจอทุกคนก็วิ่งไปตามร่องกลางนั่นแหละ
เขาเหรอเฮ้ยมันไม่ดีเลยนะเนี่ย สุดยอด การแสดง ประมาณนี้
สมมุติว่ารักกัน
คนได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จับแมงสาบด้วยมือเปล่าอ่ะเออ อันนั้นมันชีวิตจริงอันนั้นมันชีวิตจริง นาทีละ
ครบยังสามวันผ่านไป
ครบได้แต่น้องไม่ได้ ลองดูเดี๋ยวลองดูเข้าไปหน่อย
ติดติด
ติดมันติดมันติดมันติดเนินมันติดเนิน
ไอ้สุดเนินอ่ะ
ใช่นี่มันเฉียดแล้วนะ
เล่น
ติดสัตว์ จริงเอมจะคลอดแล้ว เตรียมรถให้หน่อยนะสิ
อย่างเงี้ย คุณก็ทำตามอันเนี้ยเรื่องของระบบหายใจไป
พี่แบงค์พี่แบงค์พอเขาพอได้พี่ป๊บจะโกงเฮ้ยเจอทุกคนก็วิ่งไปตามร่องกลางนั่นแหละ
เฮ้ยมีใครอยู่บ้างเตรียมรถด้วย ไหวไหมเอ็ม
จะมีใครมาหรือยัง
ไม่ไม่ไม่มีแล้วน่าจะตายของกลมก็เลยเอ็ม
สีดี
รอหมอตำแยแป๊บ ยี่ ป๊าป๊าเก่งที่สุดเลย
ครับ อ่ะถอนเลย
กรุงเทพด้วย
เฮ้ย
น้องเอ็มขอถ่ายรูปกันมา
โดนโดนไทยไง